โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเกม Fortune Mouse นะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ 5,000 กว่าบาทนะครับ เบทแรกนี้ผมจะเปิดไปที่เบท 100 ก่อนนะครับ จัดไปครับท่านผู้ชม auto 30 รอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกม Jurassic Kingdom นะครับ เมื่อกี้ก็แวะเข้าไปจับเป็นเกมแรกนะครับ เจอแค่ฟรีเกมเดียวนะครับ โอ้โห แตกดีมากนะฮะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่าทุน 5,000 กว่าบาทนี้ผมจะเอากำไรออกไปได้หรือเปล่านะครับ อย่างน้อยวันนี้ขอให้ได้ภาษาจีนเต็มแผงก็โอเคแล้วนะครับ เกมนี้ล่าสุดที่ผมเข้ามาเล่นแตกดีมากนะครับ วันนี้ก็เลยกลับมาย้ำนะครับ แต่ว่ารอบนี้ขอเปลี่ยนเวลาการเล่นหน่อยละกันนะครับ ดูซิว่าเล่นช่วงดึกจะแตกดีหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอกดแบบรัวๆแล้วกันเผื่อว่าจะได้ฟลุกนะครับ เกมนี้ผมรู้สึกว่าเวลากดช้านี่มันไม่ค่อยโยนนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความรู้สึกผมหรือเปล่านะ <laughs> ปกติเท่าที่เล่นมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ มาตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ ดูทรงเหมือนจะไม่รอดนะ เกมแรกรอดน่าจะมาตุยเกมนี้นะครับ ผมว่านะ <laughs> มา 1,000 สุดท้ายนะครับ เอาแล้วไงท่านผู้ชม ไหลมาเพื่อน จะได้หรือเปล่านะ ผมว่า 50-50 นะ โอ้โหเชี่ยเกินไปหรือเปล่า มาบวกมาแค่1,000 กว่าบาทนะครับ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมอย่างน้อยก็ได้ทุนไปต่อนะครับ มารอบนี้ขอแก้มือหน่อยละกันนะครับ คิดว่าจะจ่ายปะท่านผู้ชม โอ้โห ภาษาจีนเรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับผมท่านผู้ชม มา ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ 12,000 กว่าบาทนะครับ เอาเข้ามาแค่ 5,000 กว่าบาทนะ เล่นแป๊บเดียวเองนะครับ เกือบจะไม่รอดแล้วนะครับ ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ